น่ากลัว
Conjuring คิดไม่ออก ขอทำ Conjuring
เองฉันไม่ได้ดูฉันไม่เคยดูหนังผี
สำหรับฉันฉันรู้สึก
เรา
เรื่อง
ของอังกฤษเหรอ
เรื่องอะไรนะ
หนังผีไม่ว่า
เออ รู้สึกว่าน่าจะเป็นเรื่อง คือมันไม่ใช่หนังผี แต่มันเป็นหนังฆาตกรรมที่รู้สึกว่า ว้าว ทุกคนเคยดู Ready or Not ไหม
อุ้ย
Ready or Not อะ เราชอบมาก
เออ
เป็นหนังฆาตกรรม
มันเป็นหนังฆาตกรรมที่สนุกมาก
ที่
แต่ละคนเกิดวันอะไรคะ
เกิดวันพุธค่ะ
วันพุธค่ะ
เกิดวันจันทร์ค่ะ อ้าวคุณฉันจะผิดพอดี
เกิดวันอะไรคุณ
อ๋อ เกิดวันที่ 9 สิงหาคม 2005 ค่ะ
จันทร์อังคารพุธศุกร์
อ๋อ จันทร์อังคาร อังคารค่ะ เกิดวันอังคารค่ะ ในกลุ่มใครหามากที่สุด เราว่าพี่เอิญนะ
ใช่
พี่เอิญค่ะ พี่เอิญ
เอิญค่ะ
ไม่ทุกคนเราโดนใส่ร้ายเราแค่อยู่ปกติของเราเขาก็ขำเราแล้วเรางง เราก็เลยบอกเขาเสมอว่า เป็นคนเราไม่ใช่คณะละครสัตว์เขาก็ขำเราไม่หยุดเลยงง
ให้คุณอยู่เฉยๆฉันก็สามารถขำได้
กรุ๊ปเลือดอ่ะ
โอค่ะ
เลือด อะไรคุณ
บี
มันคือบีเหรอ
มันคือตัวบี
อ๋อไอล่าเอบีค่ะ
I'm so miss you Venus Myanmar
อ่ะ
When you believe เราเป็นเจ้าหญิง
วู้ จริงๆมาประเทศไทย ครั้งคราวนะแต่ติดโควิดก็เลยกลับต่างประเทศไม่ได้ จริงๆแล้วเป็นประเทศ เป็นเจ้าหญิงจากประเทศอื่น
ประเทศอะไรอ่ะ
อืม
เออได้สิเหรอ รู้จักเปล่า
มิ่งกันละ
คงไม่มีอยู่ในแผนที่โลกค่ะทุกคน
เราเป็นนางฟ้าไงเป็นเจ้าหญิงนางฟ้า
เลิศมากสวยอ่ะ สวย เธอเป็นอเมเชียนปะ โอ
โอ้
้
ยสวยสวยขึ้นมาทันที
ทุกคนกำลังทึ่งกับไอจี
บัวด้วยขอลองบัวหน่อย โอ
เราก็มีฟิลเตอร์เยอะนะ
้
เพราะฉันว่าอันก่อนดี
อุ้ยอุ้ยเห็นหน้าสุดเลย
อุ้ย
เก่งสุด คุณเอิญกับ
น้องแอนจี้ค่ะน้องแอนจี้ เพราะเขาได้มาบอกฉันว่านี่เราเต้นเก่งนะรู้ป่ะอย่างนี้ใส่เรา เราก็เลยยกตำแหน่งเต้นเก่งให้เขา เราชอบคนมีความ
เราชอบเต้นมากเราเลยรู้สึกว่าเราชอบเต้นมากเราก็เลยรู้สึกว่าเราเต้นเก่งแต่ว่านั่นคือแค่การสร้างเสริม confidence ให้ตัวเองในการพูดย้ำๆในสิ่งที่เราอยากจะทำ
อืม
ไม่เป็นอะไร
มีหลักการ
ใช่เรามีหลักการเด้อ
ก่อนเลย
อยากไปเที่ยว
ขอหน้าสดหน่อย
มีคนถามว่าถ้าโควิดมันซาแล้วน้องๆอยากทำอะไรก่อนเป็นอันดับแรกและ
ได้
นี่อยากเที่ยวหัวหินกับไปกระโดดคอนเสิร์ตโปเตโต้ก่อน
อยากไปกระบี่ค่ะทุกคน อยากไปทะเล
จะบอกว่าพอโควิดนะคะทำให้ทริปหลายทริปล่มไปเยอะมาก
แล้วตาโตแปลก
คุณน่ากลัวคุณเหมือนจะมีอะไรใส่
อยากกินอะไรคะองค์หญิง คุณอยากกินอะไร
โกโก้เย็น Hot chocolate
ๆจะมีคนหนึ่งที่กินไม่หยุด
เลยเอาดีๆ <laughs> ไม่ได้
เมนไอล่าแต่น้องปริมน่ารักครับ
วิ
เฮ้ยอ่านน้ำตาแล้วเนี่ย
โอเค
ชอบเพลงวันไหนวงไหน คุณชอบเพลงวงไหน
คุยไป
ชอบเพลง B2B รู้จักไหม
มันไม่
B2B
คนไหน
ขึ้นแล้วอ่ะในเครื่องไม่ขึ้นแล้วอะ
NCT Now NCT กี่เลือดออกมาคือนีออนเลยนะสีเขียว
สีเขียวเป็นเลือดสีเขียวรู้ยัง
ชอบอารีอาน่าค่ะอ่ะเอาไอดอลเราชอบ
ชอบแองจี้พูดไหม
ชอบเจนนี่ค่ะ ชอบเจนนี่กับทิฟฟานี่ Girl Generation Girl
เราชอบวอนยองค่ะ
พี่เสื้อชมพูชื่อแอนจี้ค่ะ ทุกคนพูดตามแอนจี้แอน
แองจี้ เราชื่อแองจี้ค่ะ ลายสวยค่ะเสื้อเลียวแพดก็สวย งงอยากเป็นเสือดาว
เป็นนี้
หิวมากเลย
เสื้อเราสตรอเบอรี่ อันนี้ก็ไลอัน
เสื้อลาย
ลายเสือ
ลายไหนคะ
ลายทุกคนเลย อ๋อเขาจะชม
ใช่ลายทุกคนเลย
เพราะเราลายทุกคน
มีแผนรีวิวห้องพักไหมคะ
เร็วๆนี้
อ๋อรีวิว แน่ใจเหรอว่าจะรีวิวห้องพัก
ก็เร็วๆนี้แต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ โซโล่
ทุกคนเราขอกินแป๊บหนึ่งระหว่างนี้เราขอแป๊บหนึ่ง
ลายเสือ นี่ เรา นี่คือร้านเสื้อเพื่อนเราเอง
ขายของ ยังไม่อิ่มหรอกนะคะ ฉันเป็นเด็กติ่มก็ดี ฉันอยากเป็นเด็กติ่มมาตลอด
เป็นเด็กติดบ้างดีกว่า
นี่ไง นี่คุณเอิญเขาจะ cover เป็นเด็กติ่มแทนฉัน
เป็นเด็กติด
มีโอกาสทำเสื้อยืดทำแล้วนี่ เราทำแล้วนี่
เรามีเสื้อยืดของวงนะคะ ถ้าอยากซื้อ เดี๋ยวเรากำลังจะเปิด Shopee ให้ทุกคนสั่งออนไลน์ค่ะ
ใช่อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ
เพื่อนเผากันเอง
มันไม่ขึ้นแล้วหรอมินขึ้น
เผากันเองหน่อยค่ะ ขอเป็นคำถามได้ไหม
เผากัน จุดไฟเผา
คิดไม่ออก
เครื่องนี้ไม่ขึ้นแล้วอ่ะเมนอะ
เขาบอกเราเผากันเอง
เครื่องนี้ไม่ขึ้นเราต้องดูเครื่องนี้
เราเผากันเอง
คุณต้องใจ ไม่ พี่เอิญจะเผาฉันก่อนคนแรก
เขาบอกเราเผากันเองเราทำตามเลยนะคะคน
อ๋อ
เขาเป็นอะไรกันอ่ะ
เอาทุกคน
ทุกคนเป็นอะไรอ่ะ
เอาไว้เทียนหอมค่ะ เทียนหอม
มีอะไรให้เผากันไหม
ทุกคน ฉันชอบแบบ
ใครกินเยอะสุดเราว่าทุกคนเลยอะ
ใช่
แต่
พอทุกคนไปค่ะ คนจะนั่งอยู่อย่างชาบูเริ่ม1 ทุ่มเสร็จเที่ยงคืนค่ะทุกคน
กินได้เรื่อย
โอ๊ยอย่าเอาความจริงมาพูด
จะเอาใส่ไปหาน้องๆ อุ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวน่าจะมีติดตามทางเพจ น่าจะเปิด Shopee สั่งออนไลน์ได้แล้วค่ะ คุณปริมทานอะไรคะ คุณปริมทาน2อย่างหมดรวดภายในรวดเดียวนะคะ ก็คือสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศ แล้วก็
ๆเห็นไฟชีส
เฟรนช์ฟรายชีส dip
อร่อยมาก บอกฉันหิว
ชื่อวงความหมายว่าอะไรหรอคะ ชื่อวงความหมายว่า คือจริงๆ สี rose quartz คือสีของอัญมณีนะคะ ที่จะเปล่งประกาย ไปทุกคน จากเราเห็นความรักของเรานะคะมันเป็นสีแห่งความรัก
ชอบค่ะ ชอบมากค่ะ
อะไรนะคุณพูดอะไรฉันไม่ได้ยิน
ไหมคะ ไม่มีค่ะ เราได้รับของขวัญทุกปีเลย ส่งมา ใครอยากให้น้องๆ หรือว่าให้พวกเราก็ทางค่ายได้นะคะ ติดต่อแฟนเพจได้เลย กินยังไงให้ไม่อ้วน กินยังไงไม่อ้วน
กินแบบเรา แต่เราก็อ้วนนะ
จริงๆแล้ว
เต้นเยอะ
เต้นเยอะซ้อมเยอะ
ชอบเยอะ
ซ้อมเยอะมาก
สุดเลย อันก็จริงค่ะทุกคน
คุณมันแล้วแต่ช่วงเวลา
ไม่ไม่ไม่คุณทุกช่วงเวลา
พูดได้ ไม่แต่คนอื่นเขาจะ หิว
Are so beautiful.
ไอ
Are so beautiful.
Oh, thank you so much ใครสายมิ้นช็อกบ้างคะ ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ไม่กิน
เรากิน
อันนี้
คนเดียว
เรากิน เรากินมินช็อกทุกคนมันอร่อยมาก แต่ว่าเราไม่กินไก่นะที่เกาหลีมันมีไก่ด้วย
ทุกคน from Philippines please sing me happy birthday happy birthday to
มา Birthday to you Happy birthday
birthday to you
to you อ่ะ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
to you
โอเค
จบไม่พร้อมกัน
โอเค ทุ่ม50ปิดไลฟ์ ทุ่ม50ปิดไลฟ์
ต้องมาสิปิดไลฟ์แล้วทุกคนมีอะไรจะถามเราไหม
โอ๊ยติดอ่ะ
อยากเห็นชูที่ถือแบบเจน จากใจที่ตามมาเดบิวต์ออนสวยขึ้นเยอะมาก ขอบคุณค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเดบิวต์ตอนอายุ 18 ค่ะ ตอนนี้ 21 แล้ว
โอ๊ย
Thank you so much for happy birthday.
เมื่อไหร่จะ ทำคลิปลง YouTube เร็วๆนี้ค่ะ
อยากเห็นขึ้น stage รอเรา comeback นะคะ แล้วเราน่าจะมีโอกาสได้ขึ้น stage ไปเจอกับแฟนคลับทุกคน
อยากกินมาการองอะ
เออเหมือนกัน
พรุ่งนี้
อยากกินเครปเค้ก
วงเราก็ล็อกนะ เออเออเออไม่ได้เหรอ ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
อ๋อ
แสดงของวงไหน Baby Metal นี่นับว่าเป็นล็อกไหมอะ เจอ Baby Metal น่ารัก คือตอนนี้เพิ่งแสดงถึง ตะกี้คนทำแบบนี้
It's you
วงล็อกไง
and me, we don't need no one who tell us who to be. We'll keep turning up the radio. Rock and roll. We are.
ฉีดแล้วค่ะ
เราอยากฉีดแต่ว่าอายุเราไม่ถึงอะ
ไม่ได้ฉีดเหมือนกัน
จองไม่ได้ ของฉันยังจองไม่ได้
มีสัตว์ที่กลัวไหมคุณกลัวจิ้งจกใช่คุณเอิญกลัวจิ้งจก
จิ้งจกตุ๊กแกค่ะ
ใช่ฉันกลัวมด กลัวมาก
ฉันกลัวจิ้งจกแมลงสาบ
เรากลัวแมงมุมค่ะทุกคนได้ยินเสียงเราไปก่อนนะ
อัปเดตแต่ว่าคุณกลัวสไปเดอร์แมนอะดิใช่ไหม
ถ้าหลอกก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง แต่ไม่
เราก็
หลอกอะ
อ๋อของไอล่าชอบเพลงลาพาพัมพามที่สุดนะคะในของ RQ เมื่อกี้ตอบไปแล้ว <laughs> เสียงเบาแน่เลย แล้วก็ ชอบแมวมากที่สุด เคยแบบอยากจะเลี้ยงแมวด้วยพูดกับเอิญเอาไว้ อยากเลี้ยงแมว แต่ว่า อยู่นี่เลี้ยงไม่ได้ เศร้า เดี๋ยวไว้แบบค่อยลงรูปแมวในสตอรี่ ใครสาวกแมวก็ว่างมาดูได้นะคะ
รีวิวตอนออดิชั่น
ตื่นเต้นกันไหม
ขอใช้ฟิลเตอร์มัน
อ๋อใช่
เขาเหมือนแมวแล้วมันมา
เราชอบหมา
อ้าว
ห้องห้องห้อง
โอเคโอเคต้องใจเย็น เป็นต้องใจเย็น
คุณชอบหมาอ่ะเดี๋ยวฉันเป็นหมาให้คุณได้นะ
ฉันอยากรู้ว่ามันมีฟิลเตอร์อะไรบ้าง
อุ้ยไม่เอาหน่อย คุณเราว่าเรากลับไปอันเดิมอะ ดูดิ
แต่ว่ามันดิ่งมันเยอะอันนี้คนเมียตลกปะเนี่ย
มีแต่ว่ามันต้อง
ดีแล้วที่ไม่ต้อง
เอาค่ะ
คุณ
คะ
ดาราไทยที่ชอบ
ฉัน
เราไม่มีดาราไทยที่ชอบ
ไม่มี พี่นนท์นนท์ ฉันชอบผู้หญิงอย่างเดียวเลยแบบเก้าสุภัตตาพิมถาพิมถาก็ไม่ใช่ดาราดิเออ
เออ
อ๋อใช่ชอบพี่ก้าว
เก้าสุภัต ตา เก้าเหมือนกัน
อุ๊ย
ชอบ WJ มาด้วยดูวอล์ก ใช่
ไม่ค่อยรู้จักคนไทยเลยอะ
ซื้อพิซซ่าฉันอยากของกิน
เลยตอบ
เย้
มิกไปไหนก่อนยังอยู่บนพื้นอยู่เลยโอเค
ของ Perfect Whip ค่ะ ดีมาก
เออจะกลับไปใช้ Perfect Whip แต่รู้สึกว่าหน้าขาว
คุณเสียงสะท้อน
ใช่ไหม ก่อนเลย เสียงอะไรนะ
เสียงสะท้อนของคุณเอิญ
จริงเหรอ ที่เพลงไม่มีที่เพลงไม่ดังเสียงสะท้อนดังมาก <laughs> ฉันงงมากทำไมโทรศัพท์ฉันเป็นอะไร
พี่ไอล่าชอบกินชาผลไม้ค่ะ แบบชาแอปเปิ้ล ชาพีชแอนจี้ก็สั่งบ่อย
สาวนะ
ใช่ไหม
พี่เคยคุยกับรถ
นี่ไงพี่เอิญเคยคุย
นี่ไงพี่เอิญ
พี่เอิญไงพี่เอิญเป็น
เรา
รุ่นบุกเบิก
คุณคุยกับตัวเองหรือเปล่า
ใช่คุยกับตัวเองค่ะไม่มีใครคุยด้วย
อ๋อแปลว่าเราก็เคยคุยดิเพราะพี่เอิญอยู่รุ่นหนึ่ง เราเคยคุยกับทุกคน อายุเท่าไหร่ พี่เอิญ21
21ค่ะ
พี่ปิม17นี่16นี่20 20
คันหูเขาแค่หู
พวกเราลดความว่าน่ารักนะคะเราจะขอบคุณค่ะ
เขาถามว่าพี่แอนจี้ชอบสีอะไรคะ
ทุกคนชอบสีชมพูหมดเลยทุกคนเราชอบสีชมพู พี่มีพี่น้องไหม
มีค่ะ
นี่คุณปิมบ้านใหญ่มาก คุณปิมบ้านคนเยอะมาก
ไม่ น้องเยอะเฉยๆค่ะ มี5 คน
พี่เอิญก็มี
คุณเอิ ญมีคุณเอิญมี
3 คน
2 3 คน
นี่มีพี่สาวหนึ่งคน
นี่ลูกคนเดียว
ลูกคนเดียว
เกิดวันที่10 ธันวาค่ะ
โอ๊ย50แล้วทุกคน ถึงเวลา
ต้องเข้านอนแล้ว
บอกลา จะแบบนะ พวกคุณเราไปแล้วนะ
ไปบุย
เจอกันนะ
บายบาย
เจอกันนะ ไม่นะจะไม่ได้เจอกันปีนึง บ๊ายบาย
ทำไมพอเราจะไปแล้วมันขึ้นถึง80คนอะงง
เพราะว่าเขาอยากไป เขาบอกติดตาม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
วันเสาร์อย่าลืมเข้ามาดูกันด้วยนะคะ
วันเสาร์มีไลฟ์
เก็บคำถามไว้คุยกับพวกเราวันเสาร์นะคะแล้วพวกเราจะตอบ
ที่ไหน
ทุกคนที่
โลตัส Official
และใน YouTube ค่ะ
ค่ะเจอกันค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ